ย้อนกลับไปเมื่อสมัยที่เรานั้นยังเป็นวัยรุ่น ยังเป็นสาวอยู่ ตอนนั้นก็อายุประมาณยี่สิบต้นๆ เรานั้นได้เดินทางไปจังหวัดหนึ่ง เพื่อที่จะไปทำงาน งานของเรานั้นก็คือพ่อค้าแม่ค้าคนกลาง เรียกว่าทำเงินได้ดีสำหรับพวกสาวๆ เพราะอาชีพนี้ได้เงินมาง่ายมากๆ แม้ว่าเรานั้นจะเป็นเด็กใหม่ แต่ก็ทำงานดีจนเข้าตา จนพวกรุ่นพี่นั้นต้องบอกว่า กุ้งมันขายดีนะ ให้มันไปขายอันนี้แล้วกัน ในหนึ่งสัปดาห์เราจะได้เงินเยอะมาก บางครั้งก็ สองหมื่น บาท บางครั้งก็ แปดพัน บาท จนกลายเป็นเด็กใหม่ไฟแรง ที่ไปแข่งกับรุ่นพี่คนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่นิด ตอนที่เจอกับพี่นิดในที่ทำงาน เราก็ยิ้มให้กันทุกวัน พี่นิดนั้นก็จะทักเราว่าสบายดีไหม เราก็ตอบว่าสบายดีตามปกติ จนมีอยู่วันหนึ่ง รุ่นพี่ที่ทำงานนั้นได้มอบหมายงานขายสินค้างานหนึ่งให้กับเรา ซึ่งจริงๆแล้วงานนี้มันเป็นงานของพี่นิดแต่พี่เขานั้นกลับเอามาให้เราแทน ถ้านับงานก็ประมาณ ห้าถึงหก ครั้งได้ เราก็คิดว่าทำไมพี่เขาต้องให้เราด้วย แล้วก็คิดว่าพี่นิดเขาคงไม่ว่าอะไรเราหรอกมั้ง จนช่วงบ่ายของวันหนึ่ง หลังจากที่เรานั้นทำงานเสร็จก็ไปนั่งทานส้มตำ ขณะที่กำลังนั่งกินกันอย่างเมามัน พี่นิดก็เดินมาเลย เดินมาก็ทักทายแล้วก็ยิ้มให้กับเรา แล้วก็นั่งพูดคุยกันปกติ คุยกันไปได้สักพัก พี่นิดก็ได้เดินจากไป เราก็ไม่ได้สนใจอะไร นั่งกินส้มตำต่อ จนกระทั่งกินเสร็จก็ได้จ่ายเงินแล้วก็ขี่รถกลับบ้าน พอตกช่วงกลางดึก อยู่ๆเรานั้นก็รู้สึกเวียนหัวมากๆ ตอนแรกเราก็คิดว่าส้มตำน่าจะเป็นพิษ ก็เลยกินยา สักพักอาการเวียนหัวนั้นเหมือนจะดีขึ้น เราก็เลยได้นอนต่อ พอรุ่งเช้าเราก็ได้ออกไปทำงานตามปกติแต่วันนั้นเป็นอะไรที่แย่มากๆ เพราะเรานั้นไม่สามารถขายสินค้าอะไรได้เลย ไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียว จากที่ก่อนหน้านี้เคยขายดีมากๆ เรานั้นก็รู้สึกแปลกใจ คิดว่าวันนี้ตัวเองนั้นไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า หรือว่าก่อนออกจากบ้านไม่ได้ไหว้พระมา พอเลิกงานก็ได้ขี่รถกลับไปที่ห้องพัก อาการเรานั้นหนักกว่าเมื่อวานอีก ทั้งอ้วก ทั้งเวียนหัว อ้วกจนเป็นลม ล้มลงที่ห้องของตัวเอง เพื่อนที่อยู่ข้างห้องนั้นเห็นก็เลยวิ่งมาดู เขาก็ช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้น สักพักเราก็อาการดีขึ้น หลังจากนั้นมาอาการของเรานั้นก็เริ่มแย่ลง คือกลางวันนั้นจะใช้ชีวิตตามปกติ แต่พอตกกลางคืนอาการมันเหมือนจะกำเริบเหมือนเดิม จนไม่สามารถไปทำงานได้เป็นเดือน ตอนแรกเราคิดว่าตัวเองนั้นไม่ได้เป็นอะไรมาก ก็คอยหายากิน แต่อาการมันก็ไม่ดีขึ้นเลย จนต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลพอคุณหมอตรวจเสร็จก็ให้ยากลับมากิน จนเข้าเดือนที่ห้าอาการนั้นเริ่มหนักขึ้นตอนนั้นต้องบอกก่อนเลยว่าพอเข้าใกล้วันพระวันโกนเรานั้นจะมีอาการตาขวางแล้วของมีคมนั้นจะอยู่ข้างตัวเราไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นพวกแก้วชามจานช้อนหรือว่ามีดห้ามใกล้ตัวเด็ดขาด เพราะเราไม่ได้ไปแทงคนอื่นแต่เรานั้นจะแทงตัวเองเป็นอยู่อย่างนี้จนแฟนของเรานั้นเริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วต้องทำอะไรสักอย่าง ในทุกๆคืนแฟนก็จะต้องนั่งเฝ้าเราตลอด แฟนบอกว่าตอนกลางคืนนั้นเราชอบละเมอพูดภาษาแปลกๆจับใจความไม่ได้ อาการเรานั้นเริ่มหนัก จนเริ่มรู้สึกว่าอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้แล้วก็เลยได้เดินทางกลับมาอยู่ที่บ้านกับแม่ที่กรุงเทพแต่อาการของเรานั้นก็ยังไม่ดีขึ้น แถมยังหนักกว่าเดิมเสียอีก แม่บอกว่าตอนกลางคืนนั้นเราชอบไม่ใส่เสื้อผ้าตอนกลางวันนั้นจะไม่กินข้าวไม่กินน้ำไม่กินอะไรเลย วันๆก็จะเอาแต่นั่งกัดริมฝีปากตัวเองจนห่อเลือด กัดตามมือตามแขนตามขา ตรงไหนในร่างกายที่เราสามารถกัดได้เรานั้นกัดหมด ใครเข้าใกล้เราไม่ได้เลย แล้วเวลาที่อ้วกก็อ้วกออกมาเป็นน้ำสีดำๆจนแม่นั้นต้องส่งตัวเราไปที่โรงพยาบาลบ้านสมเด็จขณะที่เรานอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตอนกลางวันเราก็มีอาการปกติ เดินได้พูดได้แต่พอตกกลางคืนพยาบาลก็จะต้องจับเราใส่เสื้อมัดหลังเอาไว้ สาเหตุที่ต้องทำอย่างนั้นคือพอตกกลางคืน เราเคยเดินออกไปที่บนอาคารที่ชั้นสามแล้วเตรียมตัวที่จะกระโดดลงมา บางทีเราก็รู้สึกตัวบางทีเรานั้นไม่รู้สึกตัวเลย เรามักจะได้ยินเสียงใครบางคนพูดกรอกหูเราว่ามึงจะอยู่ไปทำไมคนอย่างมึงต้องตายเท่านั้นตายสิ เราก็ตอบเขากลับไปว่าจะให้ฉันตายใช่ไหมได้สิฉันจะตาย มันเกิดขึ้นกับเราบ่อยมากจนน้ำหนักตัวเราจากแปดสิบกิโลลดเหลือสามสิบเก้ากิโล คุณหมอบอกว่าเรานั้นเป็นจิตวิปริตอุปทาน จึงได้แต่ให้น้ำเกลืออย่างเดียวเรานั้นมองตัวเองผ่านกระจกบอกตรงๆสภาพเรานั้นน่าสมเพชมาก จนแฟนเห็นแล้วว่าเราอยู่โรงพยาบาลมันก็ไม่ดีขึ้นจึงนำเรานั้นออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็ได้พาเรากลับไปที่บ้านที่จันทบุรี ซึ่งมันก็เป็นบ้านของแฟนพอเดินมาถึงที่บ้านแฟนอยู่ๆก็ไม่ยอมเข้าบ้านแฟนซะอย่างนั้นร้องกรีดและจะหนีกลับกรุงเทพอย่างเดียวทั้งๆที่เรานั้นก็เคยมาบ้านแฟนอยู่หลายครั้งแล้ว คือทำยังไงเรานั้นก็ไม่ยอมเข้าบ้านแฟน จนกระทั่งแฟนนั้นได้ไปเชิญพระสงฆ์องค์หนึ่งมา พอพระมาถึงแฟนนั้นเล่าให้ฟังว่าอยู่ๆเราก็มีอาการอ่อนลงจนสามารถเดินเข้าบ้านเองได้พอสติเราเริ่มกลับมาเราก็งงว่าตัวเองนั้นมาอยู่ที่บ้านแฟนได้ยังไงจริงๆแล้วเรานั้นต้องอยู่บ้านแม่ที่กรุงเทพสิ พระท่านก็บอกเราว่าเวรกรรมนะมีสติให้มากกว่าเดิม มันสวดมนต์บ้างที่เหลือก็สุดแล้วแต่เวรกรรม แล้วท่านก็ได้ปลุกเสกน้ำมนต์เพื่อให้เรานั้นเอามากินเอามาอาบเรานั้นก็ได้นำมากินแล้วก็มาอาบจนเวลาผ่านไปสามวัน จนกระทั่งคืนที่สี่ เวลาประมาณตีสี่อยู่ๆเราก็ตื่นขึ้นมาไปหยิบมีดมาวิ่งไล่ฟันคนทั้งบ้าน ปล่อยฉันไปไม่งั้นทุกคนต้องตายเรานั้นพูดอยู่แบบนี้ แล้วก็เอามีดนั้นไปไล่ฟันต่อ จนทุกคนในบ้านนั้นช่วยกันจับตัวเราแล้วก็พาเรานั้นไปสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งมันก็เป็นบ้านของร่างทรง พอไปถึงร่างทรงนั้นยังไม่ยอมให้เราเข้าบ้านไปในทันทีแต่บอกว่าให้เรานั้นยืนรออยู่ที่หน้าบ้านร่างทรงเดินกลับเข้าบ้านไปแล้วก็ทำพิธีเผาอะไรบางอย่าง แล้วก็เอาใส่น้ำเดินออกมาแล้วก็บอกว่าให้เรานั้นเดินลงไปเหยียบน้ำ ตอนแรกเรานั้นไม่ยอมที่จะไปเหยียบจนกระทั่งร่างทรงบอกว่าลงไปนะลูกอยู่ๆเราก็ฟังร่างทรงซะงั้นแล้วก็เดินลงไปเหยียบน้ำ พอเราเอาเท้าแช่ลงไปในน้ำเท่านั้นแหละหลังจากนั้นเราก็เดินเข้าบ้านร่างทรงเฉยเลย ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการรักษาร่างทรงนั้นใช้เทียนมัดรวมกันประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ เล่มจุดไฟแล้วก็เอาน้ำตาเทียนนั้นมาถูตามตัวเรา แต่เรานั้นกลับไม่รู้สึกร้อนอะไรเลย เรากลับรู้สึกเหมือนกับมีอะไรกำลังวิ่งอยู่ในตัวเรา วิ่งไปมาทั่วร่างกาย จนรู้สึกเจ็บมากร่างทรงก็ใช้เทียนประมาณสี่มัดถูไปตรงไหนมันก็วิ่งหนีไปตรงนั้นเราก็ได้มองตามไปตรงจุดที่ร่างทรงถู เห็นเลยว่ามันวิ่งไปที่แขนเป็นเหมือนกับลูกอะไรสักอย่างกำลังวิ่งอยู่ใต้ผิวหนังของเรา สักพักร่างทรงก็นำไข่ไก่มาชุบน้ำตาเทียนแล้วก็คลึงวนตรงที่มันนูนๆขึ้นมาชาวบ้านแถวนั้นพูดกันเป็นเสียงเดียวเลยว่าระหว่างที่ทำพิธีเรานั้นส่งเสียงกรี๊ดมันไม่ใช่เสียงของคนคนเดียวแต่มันมีเสียงของคนแก่เสียงเด็กและก็เสียงผู้หญิง เรานั้นเพิ่งมาทราบทีหลังตั้งแต่วันที่เรานั้นรักษากับร่างทรงว่าพอตกกลางคืนชาวบ้านแถวนั้นเขาปิดประตูปิดหน้าต่างหนีกันหมดเลยเรารักษาตัวอยู่กับร่างทรงเป็นเวลาสี่เดือนเต็ม กินนอนอยู่ที่บ้านร่างทรงไม่ได้กลับบ้านเลยแต่อาการมันก็ยังไม่ดีขึ้นจนร่างทรงนั้นบอกว่าไปต่อไม่ได้แล้วให้เรานั้นขึ้นไปบวชชีพราหมณ์ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี พอไปถึงวัดหลวงพ่อก็ได้บวชชีพราหมณ์ให้กับเรา แล้วท่านก็ให้เรานั้นไปอยู่คนเดียว ไม่ว่าใครก็ห้ามมาอยู่ด้วยให้ทำวัดสวดมนต์อาบน้ำมนต์กินน้ำมนต์หลังจากที่เรากินน้ำมนต์เข้าไปก็อ้วกออกมาในทันทีเรานั้นตกใจมาก เมื่อเห็นสิ่งที่ออกมากับอ้วกมันมีพวกเส้นผมเหล็กสนิมมีลิ่มเลือดเต็มไปหมด เราบวชชีพราหมณ์อยู่ประมาณปีครึ่งเต็มๆหลวงพ่อท่านก็บอกว่าไม่ต้องบวชชีพราหมณ์แล้วนะให้ปลงผมบวชชีเลยไม่งั้นไม่รอดแน่ ระหว่างที่เรานั้นปลงผมบวชชีอยู่หลวงพ่อท่านก็บอกว่าให้อยู่กรรมให้ตัดวิบากกรรมไม่พูดไม่คุยกับใคร เราก็ได้ทำตามที่หลวงพ่อนั้นบอกทุกวัน ติดต่อกันเป็นระยะเวลาแปดเดือนอาการถึงจะกลับมาเป็นปกติ แต่ก่อนวันสุดท้ายวันที่เรานั้นรู้สึกตัวว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติ คืนนั้นก็ได้นั่งสวดมนต์ตามปกติสักพักก็เริ่มเพลียจนนอนหลับไปสักครู่หนึ่ง อยู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมายืนอยู่ที่เสาท้ายกุฏิยืนจ้องมองมาที่เราด้วยสายตาที่อาฆาตแล้วก็บอกว่าเขาสั่งให้กูมาทำถ้ากูไม่ทำกูก็โดนทำร้าย แต่กูทำมึงไม่ได้กูทำมึงแล้วแต่มึงแข็งและคำสุดท้ายที่เขาพูดกับเราคืออโหสิกรรมให้กูด้วยนะกูไปแล้วมึงหมดกรรมแล้ว เป็นระยะเวลาสามปีที่เรายังอยู่ในวังวนนี้ท้ายที่สุดเราก็ทราบว่าใครทำของใส่เราคิดแต่แรกอยู่แล้วว่าต้องเป็นคนคนนี้แน่นอนวันนั้นเราตั้งใจเลยว่าจะไปหาพี่นิดที่บ้าน เพื่ออยากให้พี่นิดนั้นรู้ว่าฉันยังอยู่นะแต่พอไปถึงเรากลับเจอพ่อของพี่นิดแทน พอพ่อของพี่นิดนั้นเห็นเราก็ตกใจ แล้วก็วิ่งขึ้นมาหาเราแล้วก็บอกว่าพ่อขอโทษอโหสิกรรมให้ด้วยลูกของพ่อนั้นตายไปแล้วลูกพ่อรับกรรมแล้ว เราได้ถามพ่อพินิจว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่นิด พ่อพินิจก็เลยบอกว่า พี่เขานั้นประสบอุบัติเหตุโดนรถชนเสียชีวิตส่วนสามีของพินิจก็ผูกคอตายในบ้าน แล้วลูกของพินิจนั้นก็ได้สติฟั่นเฟือนไม่สมประกอบจนทุกวันนี้น้องคนนี้ก็ยังมีอาการฟั่นเฟือนอยู่เลย ก่อนจากกันพ่อพินิจก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่าจะไม่ทำใครอีกแล้วพ่อขอโทษอโหสิกรรมให้ครอบครัวพ่อทั้งหมดด้วยนั่นจึงทำให้เรารู้ว่าคนทำของใส่เราก็คือพ่อของพินิจนี่เองสาเหตุก็คงมาจากการค้าขายที่เรานั้นทำยอดดีเกินหน้าเกินตาพินิจ แล้วสิ่งที่เราโดนก็คือคุณไสยยาสั่ง ย้อนกลับไปในวันที่เรานั้นกินส้มตำปูปลาร้า ขณะที่เรากำลังกินส้มตำอยู่ คงเป็นวันนั้นแหละที่พินิจเอาของมาใส่ในส้มตำให้เรากินหลังจากเหตุการณ์นี้จากที่เรานั้นไม่เคยเชื่อเรื่องเวรกรรมจากที่ไม่เคยทำบุญไม่เคยเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษณจุดจุดนี้เราบอกเลยว่าเราเชื่อทุกอย่างแล้วจริงๆ